จุดเริ่มต้นของ XSELF นะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยก็จะเห็นนุ่นในมุมของการที่เราทำคลิปสอนภาษาอังกฤษของเพจ English Afternoon ซึ่งพอเห็นหน้าปุ๊บก็คือแบบอ๋อโผล่มาแล้วก็ speak English ไปเลย ด้วยความสดใสพลังแบบว่าเหมือนยืมของพรุ่งนี้มาอะไรแบบนี้นอกจากนี้ก็อาจจะมีการเป็นพิธีกร รายการอีเวนต์พิธีกรสองภาษาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นการไปพูดภาษาอังกฤษในที่สาธารณชนอะเนาะอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นแม่ค่ะ บทบาทของการเลี้ยงลูกความเป็น family person ไม่ว่าจะบทบาทไหนอะค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือการสื่อสาร ซึ่งพอเราสนใจเรื่องของการสื่อสารมากๆเนี่ยเราก็เข้ามาทำงานในวงการตั้งแต่อายุ 17อะนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเรียนที่นิเทศศาสตร์ เราก็เข้าใจศาสตร์ของการสื่อสารเนี่ยมากขึ้น ทีนี้พอมาทำงานเนี่ยแน่นอนนุ่นใช้การสื่อสารเนี่ย365 วัน คือใช้ตลอดเวลาว่างั้นเถอะ ด้วยสถานการณ์ต่างๆ ที่มันเปลี่ยนไปอะค่ะนุ่นเชื่อว่าเนื้องานของคุณทุกๆ คนที่ดูอยู่ก็คงเปลี่ยนไปเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่มันไม่เปลี่ยนเลยคือการที่เราต้องปรับตัวตลอดเวลา ต่อให้มันจะเป็นงานแบบเดียวกันแล้วทำทุกวัน มันมีอะไรใหม่ๆเยอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าเราพูดอะไร แต่พูดยังไงมากกว่า ที่สำคัญคือภาษากายเรา body เรามันกำลังบอกแบบนั้นอย่างที่เราพูดด้วยไหม คือ XSELF เนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อจะส่งต่อบอกเล่าเทคนิคการสื่อสาร การพัฒนาตัวเองจากภายใน รวมไปถึงเคล็ดลับการรักษาความสัมพันธ์ และกระชับความสัมพันธ์ให้กับทุกคน ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของระบบนิเวศนี้นะคะ หมายความว่าคุณจะเป็นหัวหน้า คุณจะเป็นลูกน้อง คุณจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ หรือกำลังผ่านอะไรอยู่ก็ตาม ทุกอย่างอะค่ะ เราต้องใช้การสื่อสารทั้งหมด จริงๆ มันไม่ใช่คืออะไรนะคะ แต่คือใครมากกว่า XSELF เนี่ยอยากจะเป็นเพื่อนที่น่ารักคนหนึ่งที่พร้อมและอยากจะมาแชร์ทิปส์แชร์เทคนิค เรื่องของการสื่อสารดีๆ แบบจริงใจอะค่ะ เพื่อจะให้เพื่อนอีกคนเนี่ยที่ฟังเราเอาไปใช้ในการพัฒนาตัวเอง อยากจะเป็นเพื่อนที่พร้อมจะ reflect ความรู้สึกของเขาบางอย่างว่า สิ่งที่เขาเป็นเนี่ยตัวเขารู้สึกยังไง แล้วมันทำให้คนที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยรู้สึกยังไง XSELF เนี่ยก็อยากจะให้คุณได้เป็น the best version ในแบบของคุณเอง เป็นคุณในแบบที่สามารถดึงศักยภาพของตัวเองเนี่ยขึ้นมาไปใช้ครบทุกด้านที่สุด เพื่อให้คุณไปดีลกับลูกค้า ไปดีลกับหัวหน้า ไปดีลกับลูกน้อง ไปดีลกับทุกๆคนที่อยู่ในระบบนิเวศของคุณ นอกจากนี้ในระบบนิเวศออนไลน์ไหมคะ ทุกคนคะเข้าใจดีมากว่าในสังคมโซเชียลเนี่ยมันพร้อมที่จะกดให้เราเนี่ยดูตัวแบบเล็ กๆจิ๋วอยู่เสมอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะ prep ให้ตัวเองมี attitude ที่ดีทำให้เราภูมิใจในตัวเองมากพอที่จะพัฒนาตัวเองต่อๆไปแบบนี้มันสำคัญมากเลยนะ พอพัฒนาตัวเองได้แล้วเนี่ยมันพร้อมที่จะขยายออกไปสู่วงกว้างนึกออกไหมคะ พัฒนาจากภายในแล้วไปต่อเหมือนประหนึ่งว่า
หายใจเข้าแล้วหายใจออก
โยคะปะโยคะปะ แต่มันคือแบบนั้นจริงๆ มันคือการสร้าง attitude ที่ดีจากภายในแล้วขยายมันออกไปสู่คนที่อยู่รอบตัว XSELF เนี่ยพร้อมที่จะแชร์ทิปส์และทริคดีๆ ตรงนี้ เพื่อจะให้คุณเนี่ยได้เอาไปใช้ได้จริงนะคะ มีประสิทธิภาพจริงๆ ไม่ใช่แค่โลกสวยแบบโอ้ยดูดีจังเลย แต่มันต้องมาแบบ real real อะค่ะ จะมีอะไรมากไปกว่าการรู้วิธีพูด attitude ได้ภาษากายเยี่ยมไหมล่ะคะ มันมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ แต่เราเนี่ยคืออยากจะให้ตัวเองเป็นเหมือนพื้นที่อิสระมากกว่า ที่ไม่มีคำว่าตายตัว เราพร้อมที่จะปรับและเปลี่ยนเพื่อจะให้เข้ากับทุกๆ บริบทจากคนทุกๆ ระบบนิเวศ อนาคตนะคะเราก็จะมีคอร์ส มีเวิร์กช็อป มีพื้นที่ที่เป็น real พื้นที่จริง ๆ ให้เราได้มาเจอกันอีกมากมาย แต่ประเด็นคือว่าพอพูดถึงเรื่องของการพัฒนาตัวเองปรับ attitude นึกถึง Lifecoach มาก No we're not จริงๆ ต้องบอกว่าเราเป็น friend guide มากกว่า เป็นเพื่อนบอกเพื่อนด้วยความจริงใจว่าเราอ่ะ จะไปด้วยกันค่ะ นั่นก็ขอฝากเพื่อนใหม่นะคะ ที่ชื่อว่า XSELF เพื่อนที่พร้อมจะ support คุณช่วยพัฒนาการสื่อสาร พัฒนาตัวเอง พัฒนาการทำงานและพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณ เพิ่มความมั่นใจ ปรับเปลี่ยนมุมคิดที่สำคัญคือทุกอย่างจะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่สนุกแล้วก็สบายใจแน่นอนค่ะ อยากจะชวนทุกคนเนี่ยมา XSELF พัฒนาตัวเอง พัฒนาทักษะการสื่อสารเพื่อการทำงานและความสัมพันธ์ที่ดีและมีประสิทธิภาพ แล้วก็มา explore สำรวจจุดที่เรายืนอยู่ สำรวจความคิดและจิตใจของตัวเอง จุดแข็งจุดอ่อน สิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราขาด และสุดท้ายก็คือการ experience ค้นพบประสบการณ์ดีๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะได้จากการพัฒนาตัวเอง รวมถึงการสื่อสารไปพร้อมๆกันค่ะ นี่แหละค่ะ เพื่อนที่ชื่อว่า XSELF ชวนมา XSELF Explore Experience ไปด้วยกันค่ะ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะ ทั้ง Facebook YouTube Instagram ของ XSELF Thank you for watching and see you soon. Bye.